สวัสดีครับผมพ่อควานของน้องครับ วันนี้ก่อนที่จะออกไปทำงานครับ ก็ปล่อยให้น้องได้กินหญ้าสักพักหนึ่งครับ เพื่อจะมีแรงเดินทางไป ร่วมกิจกรรมกับชาวช้างตกงานที่วังทะลุนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็มาอยู่ที่สวนของน้องครับ ก็จะไว้ทำบ้านให้น้องอยู่นะครับผม นี่ก็คือบริเวณที่น้องอยู่ครับก็ได้ทำการถมดินปรับดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สูงพอประมาณครับผมนะครับน้องก็กินหญ้าอยู่ครับ ให้น้องได้กินสักพักครับ เพื่อน้องจะได้มีแรงครับ แล้วก็เป็นบริเวณ <coughs> ที่อยู่ของน้องอายครับ ก็จะเป็นที่นาครับเป็นที่นาแล้วก็แบ่งมาทำบ้านให้น้องครึ่งหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้ก็จะไว้ปลูกหญ้าให้น้อง เพื่อได้กินต่อไปครับ ถอยถอยถอยไปไหนลูกถอยแล้วน้องก็ยังเดินกินหญ้าอยู่ครับ กินอะไรอายหืมผักบุ้งกินได้ไหมผักบุ้ง อันนี้ก็เป็นก็ได้สั่งเหล็กมาเรียบร้อยครับ เป็นเสาเหล็กสี่ต้นครับเสาเหล็กครับสี่ต้นครับถอยได้ถอยได้ถอยอ่ะน้องอายกินผักบุ้งเป็นด้วยอายกินผักบุ้งเป็นด้วยบ่หืมโอ้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ น้องกินผักบุ้งเป็นด้วยครับ ครับเป็นคำใหญ่เลยครับถอยถอยถอยไปไหนถอยเร็วถอยดูถอยถอยก็มาเจ้านำกี่ถอยเร็วเย้ถอยถอยถอยเบนถอยเบนน้องมันสงสัยมาเฮ้เบนเฮ้ยโอ้ยที่หน้าเถอะเออเนาะพี่ไอ้น้องอายก็วนไปวนมาครับว่าจะกินอะไรดีครับทีนี้ก็หญ้าเยอะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนครับให้ ก็จะปลูกหลังฤดูฝนครับก็ช่วงนี้ถ้าปลูกไปถ้าเกิดฝนตกมาก็น้ำท่วมครับ ก็ ปล่อยให้ฝนหยุดตกก่อนค่อยปลูกครับ เฮ้ยไอ้ขี่ปะปะเอาดินเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยขี่ปะไอ้ปะ เนาะ น้องอาย ก็ให้น้องเติมน้ำมันก่อนครับให้น้อง กินหญ้าก่อนครับเพื่อน้องจะมีแรงเดิน ไปทำงานไปร่วมกิจกรรม กับช้างที่ตกงานที่วังทะลุครับผม ตอนนี้ก็เดินมาถึง ข้างหน้า ปากทางวังทะลุแล้วนะครับผม ก็จะมีเพื่อนร่วมทางด้วยครับข้างหน้าก็เป็น พลายพร้อมทรัพย์ครับช้างน้อยก็แล้วก็ น้ำเพชรก็ยาย นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ครับ ข้าง อาเจียงมาชูมาไปกละไปแล้ว ฮะ อาเจียงมาอะไร ดอกแก้ว <laughs> กละเป็นนักกละอะไร ข้างล่างนี่ดอกแก้วนะครับผมก็จะ พอควานก็จะหลงๆลืมๆครับ ครับเป็นบรรยากาศ ตอนเช้าครับ กับเราชาวช้างตกงานครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น สามสาวครับสามสาว เป็นสามเชือกนี้จะอยู่ที่นี่ตลอดครับ ผูกไว้ที่วังทะลุ ทุกวัน เอ๊ะ ก็อยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่ครับต้นไม้ เออ ก็จะเป็นพร้อมทรัพย์ครับพลายพร้อมทรัพย์ ช้างเชือกเล็กครับแล้วก็น้ำเพชร ก็เป็นบริเวณที่เรา ชาวช้างจะมาไลฟ์สดป้อนผลไม้ให้น้องครับ
แล้ว
เดี๋ยวผมก็จะพาน้องอายเล่นน้ำก่อนครับเล่นน้ำ กินน้ำ เฮ้ย เจ็ด
ฮะ เอาอย่างดอก
อันนี้เฮ้าเฮ้าเฮ้า โอ้ย
มวนละ20 บาท
น้องอายอยากจะเล่นน้ำครับก็วันนี้อากาศร้อนครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เดิน เพื่อนยังมาไม่ครบครับ ก็จะ ยังขาดอีกหลายเชือกครับ น่าจะ 27 เชือกทั้งหมดครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้น้องเล่นน้ำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพังน้องอาย Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม